คือมันเป็นรูปแบบระบบภาษีหรือว่าระบบสวัสดิการในประเทศตะวันตกจะต้องมีการยื่นแบบภาษีนะฮะหรือแบบประเมินรายได้อะไรต่างๆเพื่อให้ภาครัฐเนี่ยมีข้อมูลต่างๆประชาชนที่มีรายได้เกินกว่าขั้นต่ำก็ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ประชาชนที่มีรายได้น้อยกว่าก็จะได้เงินอุดหนุนจากภาครัฐนะครับผมซึ่งยังให้เพื่อมีแรงจูงใจในการทำงานให้ได้เงินเยอะขึ้นมันก็จะทำให้ทุกคนนะโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานที่อยู่นอกระบบอยากที่จะยื่นแบบภาษีมากขึ้นก็จะได้โชว์ว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ถ้ามีไม่ถึงก็จะได้ได้เงินมากขึ้น
อ่า ค่ะ
ไอ้ระบบที่ทำให้สบายระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ได้จูงใจให้คนทำงานมากนักมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในในจุดนี้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ประเทศไทยควรจะต้องมีการปรับระบบเรื่องของภาษี Negative Income Tax
เงินโอนแก้จนคนขยัน
มันคืออะไรเหมือนจะมีข้อดีเหมือนกันนะ
ครับ
ใครที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์รัฐก็จะมีการชดเชยเงินให้อ่ะ
ครับ ครับ
คนทั่วๆไปอาจจะรู้สึกว่ามันดูเป็นเรื่องใหม่
ครับ
ถ้าในวงการสื่อรู้สึกว่ามันถูกเข้มข้นมากขึ้นตอนสมัยแรกๆที่คุณทักษิณกลับมา
ครับครับ
แล้วก็ไปพูดบนเวทีว่าเนี่ยประเทศไทยควรจะต้องมีการปรับระบบเรื่องของภาษีมาเป็น Negative Income Tax นะคะ แล้วก็ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะคะ แล้วก็ดูมีแนวโน้มว่าจะถูกนำมาใช้จริงๆ มีการวางเป้าว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
นะ ก็อีกสองปีนะคะ
สองปี ครับ
มันคืออะไรวันนี้ก็เลยจะชวนดร.คุยว่าพูด concept ของภาษีตัวนี้ให้คนไทยรู้จักสักนิดนึงก่อนที่ในอีกไม่นานนี้เราจะได้ใช้มันจริงๆ
คือมันเป็นรูปแบบระบบภาษีหรือว่าระบบสวัสดิการนะครับผมในประเทศตะวันตกแล้วกันนะครับผมก็คือ
ค่ะ
concept หลักก็คือเป็นรัฐสวัสดิการหน่อยๆแหละ
อืม
คือประชาชนที่มีรายได้เกินกว่าขั้นต่ำก็ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐ
ค่ะ
ในขณะที่ประชาชนที่มีรายได้น้อยกว่าการเข้าถึงปัจจัยทางเศรษฐกิจน้อยกว่าเนี่ยก็จะได้เงินอุดหนุนจากภาครัฐแต่
ค่ะ
concept หลักก็คือทุกคนก็จะต้องมีการยื่นแบบภาษีนะฮะหรือแบบประเมินรายได้อะไรต่างๆเพื่อให้ภาครัฐเนี่ยมีข้อมูลต่างๆนะครับผมซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่า
concept นี้ก็มีมาตั้งแต่สมัย หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แปดสิบ สมัยมิลตันฟริดแมนเนี่ยนะฮะที่มีการเขียน
ค่ะ
paper เรื่องนี้แล้วก็พัฒนาในเรื่องนี้นะครับผมนะภาพหลักเนี่ยในในของประเทศไทยจริงๆเนี่ยมีการคุยกันมาเป็นประมาณสิบกว่าปีก่อนนะครับผมมีการศึกษาของทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยออกมาเขาใช้ชื่อคล้ายๆเงินโอนแก้จนคนขยันนะครับผมนะก็คือเป็นภาพในเรื่องของการที่ว่าถ้าคนจนใช่ไหมก็มีเงินมา
ค่ะ อืม อ๋อ
support นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าให้จนกระทั่งยังให้เพื่อมีแรงจูงใจในการทำงานให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับผมคือ
ค่ะ
concept คล้ายๆอย่างนี้ว่าถ้ามีรายได้ขั้นต่ำตอน paper ที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขียนแค่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อปีก็คือค่อนข้างน้อยนะครับผมนะก็ถ้าใครที่มีรายได้ต่ำกว่านั้นนะฮะก็จะมีเงินมาสนับชดเชยสนับสนุนให้
อา ค่ะ ชดเชย ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในกำลังแรงงานผู้ป่วยทุกพลภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้รับในส่วนนี้นะครับผมนะสมมติมีรายได้ปีละหมื่นบาทซึ่งก็ค่อนข้างน้อยมากนะพูดถึงนะในในในมุมของเขาเนี่ยเขาก็จะเติมให้จนกระทั่งได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
สามหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็
อ๋อให้แตะเกณฑ์
ให้แตะเกณฑ์นะครับผมเข้าใจว่าในภาพปัจจุบันที่คุยกันเนี่ยอาจจะเป็นระดับแสนสองแสนสองก็คือแปลว่าเดือนละหมื่นอะถ้าเผื่อยังไม่ถึงก็จะมีเงินมา
อา อือฮึ
support ให้แสนสองถึงแสนสี่ก็อาจจะยังมีให้บางส่วนนะแล้วแต่เลเวลของเขาว่าเขาคิดว่าจนกระทั่งถึงขั้นสุด
ค่ะ ถึงเท่าไหร่ที่จะไม่เติม
ที่จะไม่ไม่เติมแล้วนะครับผมฉะนั้นคนที่มีรายได้บ้างก็จะพยายามเร่งที่ขึ้นมาแต่ต้องเป็นคนที่เรียกว่าทำงานนะต้องพอมีรายได้นะถ้าไม่มีรายได้เลยอาจจะไม่ได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นระบบที่ไม่ใช่เหมือนกับเรียกว่าสวัสดิการจริงๆคนที่ไม่ได้มีรายได้เป็นผู้ป่วยอะไรต่างๆจะได้รับเงินในส่วนอื่นๆอย่างเช่นเบี้ยคนชราเบี้ยคนพิการอะไรต่างๆนี่ก็อาจจะเป็นภาพนั้นแทนนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้ทุกคนนะโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานที่อยู่นอกระบบนะไม่ได้อยู่ในเรื่องของการจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากที่จะยื่นแบบภาษีมากขึ้นก็จะได้โชว์ว่าตัวเองมีรายได้เท่าไหร่ถ้ามีไม่ถึงก็จะได้ได้เงินมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อา อือฮึ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือภาพหลักๆครับครับ
ค่ะ อา ค่ะ มันแตกต่างจากระบบภาษีที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ
ใช่ไหมคะปัจจุบันคือรายได้
ครับ
แสนห้า
ใช่
เราจะต้องทำการยื่น
ยื่นแบบภาษีใช่
อ่าแล้วก็ภาษีเป็นแบบขั้นบันได
ใช่
ตามรายได้ของแต่ละคนนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีการมาชดเชยให้อะไรกับเรา แล้วจำนวนของคนที่ยื่นก็น้อย
อืม ครับครับ
ถ้าเทียบกับประชากรถูกไหมคะคือรัฐต้องการอยากให้คนเข้าระบบด้วย
ใช่ก็
มันจะเป็นข้อดีกับการทำนโยบายต่างๆด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ครับ ขยายเสริมจากที่คุณอ๋อยได้ได้พูดไปใช่ไหมคนที่จ่ายภาษีจริงๆเนี่ยนะครับผมในระบบคือไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับในเรื่องของตัวกำลังแรงงานทั้งระบบของของบ้านเราเนี่ยประมาณสี่สิบล้าน
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อะฮะ ใช่ ค่ะ
นะครับผมถ้าคนยื่นยี่สิบล้านอย่างที่ว่านี่ก็คือครึ่งหนึ่งเลยล่ะ
ค่ะ อา
นะครับผมแล้วก็คนที่จ่ายภาษีจริงๆเนี่ยแค่
แล้วจ่ายจริง ๆ <chuckles>
หกเจ็ด ล้านคือค่อนข้างน้อยมาก
อืม อืม
นะครับผมฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็น point ที่น่าสนใจว่าขยายจากยี่สิบล้านคนเนี่ยขึ้นมาเป็นสี่สิบล้านคนได้ยังไงนะครับผมฉะนั้นคนทั่วไปก็จะเรียกว่ามีการยื่นภาษีเราก็จะได้
ค่ะ ค่ะอะฮะ อืม อืม
ข้อมูลมากขึ้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งซึ่งทางกระทรวงการคลังเขาอยากผลักดันก็คือสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
Data Lake นะ Data Lake ก็คือการที่ว่าเขาอยากที่จะนำข้อมูลต่างๆที่เรามีอยู่กระจัดกระจายตามจุดต่างๆซึ่งแน่นอนข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของข้อมูลฐานภาษีเนี่ยนะครับผมแต่ว่านอกจากนั้นก็คือเรื่องของข้อมูลอย่างเช่นเอ่อเรื่องของเงินฝากเรื่องของข้อมูลโรงพยาบาลของรัฐอะไรเงี้ยเขาจะมารวมประมวลผลเป็นภาพใหญ่ก็คือเป็น Big Data เป็น
อะฮะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ อื ม
Data Lake เขาก็
อืม
ถ้าเผื่อเป็นภาพเช่นนั้นเขาก็สามารถเอามาเล่นกับ Data ได้สามารถที่จะมีการช่วยสนับสนุนประชาชนต้องการอย่างได้ถูกฝาถูกตัวมากขึ้นนะฮะอันนี้คือแนวคิดของเขาเขาถึงอยากที่จะผลักดันด้านนี้รวมไปถึงเรื่องของการขยายฐานภาษีก็ค่อนข้างชัดเจนด้านนี้นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยถ้าคนที่ไม่ทำงานเลยไม่อะไรเลยเรียกว่ารอแต่เงินของรัฐอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เงินตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราดูกันแต่ point อีกอย่างหนึ่งถ้าเผื่อเรียกว่าเศรษฐกิจและกันที่เขาไม่ได้เน้นในเรื่องของสวัสดิการมากแต่ว่าก็ให้ให้พอสมควรพอให้อยู่ได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะอา ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
แต่ว่าไปเน้นในการเสริมสร้างว่าคนที่มีแนวคิดอยากจะทำธุรกิจอยากจะเติบโตอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ไปเอื้อเขาไปสนับสนุนเขาผ่านภาษีนิติบุคคลที่ไม่สูงมีการเอื้อประโยชน์ให้คล้ายๆ
ค่ะ
one stop service ที่สามารถจัดตั้งธุรกิจได้ง่ายทำกฎระเบียบให้มันเอื้อต่อการทำธุรกิจมันจะทำให้เศรษฐกิจโตได้ดีกว่าหรือเปล่าสมัยก่อนเนี่ยในฝั่งของยุโรปเนี่ยข้อดีก็คือเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมันก็ทำให้เท่าเทียมถ้าเผื่อคนที่ขยันทำงานนี่ก็จะสามารถทำงานได้อย่างเช่นในสแกนดิเนเวียเนี่ยสมัยก่อนก็มีโนเกียมีอะไรต่างๆแต่ดูเหมือนหลังๆไอ้ระบบที่ทำให้สบายระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ได้จูงใจให้คนทำงานมากนักมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในในจุดนี้ครับผมครับ
ค่ะ อือฮึอืม ค่ะ ค่ะ อาทีนี้แปลว่าสิ่งที่เราจะต้องตามต่อก็คือเราต้องรอดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะประกาศเกณฑ์ของเส้นรายได้
ใช่
ใช่ไหมคะ ออกมาว่าเท่าไหร่แล้วจริงๆระบบในบ้านเรามันพร้อมที่จะทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ก็นี่ไงฮะ
เพราะมันก็ต้องมีการเตรียมวงเงินเอาไว้ในการที่จะสนับสนุนอา
ในการสนับสนุนใช่ใช่ใช่ก็ต้องมีเงินค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ได้รับประโยชน์ในประมาณ
ค่ะ
สิบแปดจุดห้า ล้านคนแล้วก็ใช้งบประมาณต่างในประมาณ
อืม
ห้าหมื่นหกพัน ล้านผมว่ามัน
นี่คือเมื่อ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแล้วผมว่ามันค่อนข้างน้อยนะนะฮะซึ่งซึ่ง
สิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนนี้มันน่าจะต้อง
เอ่อตอนนี้มันมากกว่านั้นเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าผู้มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทจะได้เงินใช่ไหมแต่แต่
อา ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ที่มีการพูดกันก็คือ แสนสอง เดือนละหมื่นนะถ้าคนที่มีรายได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยเข้าใจว่าก็น่าจะมี
ค่ะมีเยอะอาแล้วสวัสดิการอื่นๆที่รัฐเคยทำมามันจะลดลงไปด้วยไหมคะ
อยู่พอสมควรผมครับ ครับ ก็คิดว่าคงน่าจะต้องนะครับผมถ้าเผื่อมองภาพนี้นะไม่งั้นเอ่อภาระก็มหาศาลใช่ซึ่งมันก็อาจจะมีการคุยกันว่าเอ้ยหรือจะไปตัดงบแบบพวกส่วนลดหย่อนอ่าฝั่งด้านตลาดทุนหรือเปล่า
ถ้าใช้อันนี้ก็เอ่อ ไม่งั้นโอ้โฮใช้งบประมาณเยอะค่ะ อืมอือๆ
แอลที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆเนี่ยอย่างข้อเสนอของทางฝั่งของตลาดหลักทรัพย์ที่เขามีไอ้พวกจัมพลัสที่ซ่าอะไรต่างๆที่ที่แบบ
ๆ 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 ค่ะ ค่ะ อา ส่งเสริมการออม
ส่งเสริมการออมเออทำไมมันถึงไม่ค่อยผ่านในเรื่องของรัฐบาลเพราะว่า
อืม ๆ
แนวคิดของกระทรวงการคลังคือเขามองภาพว่าเฮ้ยตลาดทุนเนี่ยก็คือมันสำหรับคนที่มา educate ระดับหนึ่งมีรายได้มีอะไรต่างๆก็ตลาดทุนคุณก็ต้องไปศึกษาเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ช่วยมาพอสมควรแล้วจาก แอลที
อะฮะ
เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในสมัยก่อนฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่ละฉันจะต้องการมาช่วยคนกลุ่มที่เป็นวงกว้างอะไรต่างๆซึ่ง
ค่ะ
มองในแง่ของความเท่าเทียมตรงนั้นมันก็มันก็ใช่นะแต่ในอีกทางหนึ่งนะฮะก็คือในเรื่องของการที่ตลาดทุนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจนะฮะก็คือแหล่งในการระดมทุนอะไรต่างๆเราเห็นจากญี่ปุ่นเลยตอนญี่ปุ่นสมัยคุณชินโซอาเบะเนี่ยตลาดทุนนี่ค่อนข้างแย่มากนะตอนแรกใช่ไหมดัชนีนิเคอิอยู่
อืม อืม ค่ะ อืม
แปดพัน กว่าจุดนะ
ค่ะ
นะครับผมด้วยการที่เขาใช้ไอ้ธนูสามดอกนโยบายการเงินการคลังนะฮะรวมไปถึงเรื่องของนิซ่าตอนนั้นเขาก็มีเงิน
ค่ะ อืม
support ให้กับเด็กๆที่จบใหม่ที่ต้องการลงทุนด้านนี้
ค่ะ
มันทำให้หุ้นจาก แปดพัน ขึ้นมาเป็น สามสี่ หมื่นในปัจจุบัน
ใช่
แล้วมันก็ทำให้เศรษฐกิจค่อยๆไปได้ด้วยแล้วล่าสุดก็คือเรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆก็เริ่มขึ้นมาในระดับปกติก็คือมันเป็นตัวช่วยที่ผลักดันให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นในระดับหนึ่งฉะนั้นนะฮะรัฐสวัสดิการกับในเรื่องของรัฐที่ที่เรียกว่าส่งเสริมให้มีการแข่งขันโดยภาพรวมเนี่ยเราเราต้องเลือกในจุดนี้ให้ดีนะครับผมครับครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ อาค่ะ สุดท้ายค่ะ จริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ย ดร.บอกว่าคุยเรื่องนี้มาเป็น สิบ ปีแล้ว เป็น
<laughs> ครับ
topic ในการใช้จีบสาว <laughs>
<laughs>
ใช่ไหมคะ เป็นการจีบที่จริงจังมาก
<laughs>
มีสาระมาก คุยเรื่อง Negative Income Tax
คือ ครับ <chuckles>
แต่ว่าคืออยากก็เลยอยากจะถามว่า
ครับ
เอ้ย จากวันนั้นนะที่เคยคุยเรื่องนั้นนะเป็นสิบ
ครับ
ปีแล้ว จนมาถึงวันนี้แล้วมีการพูดว่าจะเอามาใช้จริงๆอ่ะคิดว่ามัน
ๆ ครับ ครับ
มันเหมาะไหมกับเศรษฐกิจไทย
ครับ
เห็นด้วยหรือเปล่าใน ในมุมความเห็นส่วนตัวค่ะ
คือแน่นอนมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าข้อที่สนับสนุนก็คืออยากจะขยายฐานภาษีนะ อันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่
อ่า
ซึ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นกุศโลบายของภาครัฐในการที่แบบ เออ ถ้าเผื่อคุณมายื่น อ่าประเมินรายได้
ยื่นภาษีค่ะ
รายได้อะไรต่างๆ ถ้าเผื่อรายได้คุณไม่ถึงคุณจะได้เงินมาสนับสนุนด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็
อืม
ก็เป็นแนวคิดที่ดีในด้านนั้นนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าหลักการใหญ่อย่างที่ได้เรียนไป จะทำยังไงที่จะต้อง balance กันระหว่างการที่จะเป็นรัฐสวัสดิการสนับสนุนกับอีกทางหนึ่งคือส่งเสริมให้มันมีประสิทธิภาพเติบโตมากขึ้นท่ามกลางประเทศเรา ซึ่งการเติบโตก็ต่ำต้อยอยู่ในอยู่ในปัจจุบันนี้
อา ค่ะ
อันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญที่ ที่จะต้องคิดนะครับผม แล้วงบประมาณก็มีจำกัด
อืม
ในส่วนหนึ่งผมก็ถ้าส่วนตัวเนี่ยก็สนับสนุนในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เพราะมันเป็นรากฐานในการเติบโตต่อไป
ค่ะ
แต่แน่นอนการอุดหนุนมันก็สำคัญก็คงต้องเวทให้ดี
ค่ะ
นโยบายอาจจะจำเป็นต้องทำ แต่ในที่สุดก็คือ
ค่ะ
คือควรจะต้องพิจารณาว่าจะสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับผมครับ
ค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเก้า เรื่องของการบริจาคเงินให้กับวัดลดหย่อนภาษีจะต้องใช้รูปแบบ e-donation เท่านั้น และจริงๆก็รวมถึงมูลนิธิหรือองค์กรสาธารณกุศลด้วยนะคะ
ครับ
ว่าจะต้องใช้รูปแบบ e-donation เท่านั้น
ครับ
อ่า จะไปบริจาคด้วยเงินสดก็ยังทำได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ คือปัจจุบันนี้มีสองแบบ คือ e-donation ก็ได้
ครับ
ใบอนุโมทนาบัตรก็ได้
ครับ
แต่ต่อไปก็คือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเก้า จะได้ลดหย่อนภาษีแค่แบบเดียว ก็คือ
ครับ
e-donation
ครับ
ก็อาจจะเป็นด้วยสถานการณ์นะคะ อย่างที่เราเห็นว่าสภาพสังคมตอนนี้
อืม
ปีนี้เป็นปีที่
อาใช่สังคม เออ วงการสงฆ์เนาะ
วงการ
เอาตรง
เอ่อมีข่าวลบๆเยอะโดยเฉพาะเรื่องของความไม่โปร่งใส
ๆ อืมมากครับ ครับ
ดร.เองในฐานะที่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบุญ
<chuckles> ทำบุญครับ
นะ เห็นไปวัดค่อนข้างบ่อยเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
มีความเห็นยังไงบ้าง e-donation เข้ามามันช่วยได้ไหม
น่าจะได้ระดับหนึ่งพอสมควรเลย
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นตอบสนองต่อในเรื่องของภาพของสังคมในปัจจุบันด้วยว่าคนก็ใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า
เรื่องของออนไลน์มากขึ้น ซึ่ง track record อะไรต่างๆ มัน มันก็ช่วยด้านนั้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดทอนประเด็นเชิงสังคมอย่างที่เราเห็นภาพในปัจจุบันในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือ e-donation เนี่ย
ค่ะ
มันชัดเจนมันเป็น record แล้วมันยิงตรงเข้าสู่
อ่าเข้าสรรพากรเลย
สรรพากรเลย ก็เขาก็จะช่วยลดหย่อนให้
วัดก็ไม่ต้องมานั่งเก็บข้อมูลอ่า
เก็บอ่าใช่ใช่ใช่
คนบริจาคก็ไม่ต้องเก็บใบอนุโมทนาบัตร
ครับ ใช่ อย่างหนึ่งก็คือบางทีมันมีการปลอมแปลง ก็คือว่า
ใช่ สมมุติ สมมุติทำบุญ
ใช่
ทำบุญพันหนึ่ง
เอ่อ แล้วก็
หลวงพ่อคะ หลวงพ่อเขียนให้
<chuckles>
ห้าหมื่น <chuckles> อย่างเงี้ยเอาไปลดหย่อน
เอาไปลดหย่อนอะไรต่างๆซึ่งซึ่ง เออมันก็ไม่ไม่ค่อยถูกต้องเลยจริงๆกลายเป็นบาปไปด้วยซ้ำนะครับผมก็น่าจะช่วยในจุดนั้นแล้วก็อย่างที่ท่านในเชิงพระสงฆ์เนี่ยก็จริงๆก็ตามที่สมัยพุทธกาลนะท่านก็ก็พูดกันว่าไม่ควรที่จะจับเรื่องของเงินอะไรต่างๆภาพนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ค่อนข้างถูกต้องในระดับหนึ่งนะครับผมในภาพรวมก็เห็นด้วยครับผมครับ
อืม ค่ะ ซึ่งวัดในเมืองไทยอะค่ะมันก็มีเป็น
ครับ
โอ้โห หลายหมื่นวัดเลย
ครับ
ทีเนี้ยแปลว่าถ้าจะให้ได้ผลก็คือทุกวัดจะต้องมาเข้าระบบนี้ถูกไหมคะ
อืมอืมอืมใช่ก็มี คิว อาร์ มีอะไรต่างๆซึ่งก็คงต้องมีกระบวนการในการจัดทำนะฮะเขาเริ่มทำในปีหน้าใช่ไหมฮะหมายถึงกระบวนการนี้ฉะนั้นเนี่ยในช่วง
อืม ค่ะใช่
สี่ห้า เดือนเนี่ยก็ต้องเร่งในเรื่องภาพนั้นกันเข้าใจว่าตัวเลขก็คือ สี่พัน กว่าวัดที่ยังไม่ได้มีหลักฐานในจุดนี้นะครับผมนะแต่ข้อดีก็คือถ้าเข้าไปก็เมื่อกี้เสริมเสริมจากที่ถามเมื่อกี้นี้นอกจากเรื่องของความโปร่งใสสะดวกแล้วก็สามารถติดตามได้อันนี้ก็ก็เห็นภาพนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยปัญหาไม่โปร่งใสในเชิงสังคมที่เราเห็นภาพในปัจจุบันน่าจะลดลงนะครับผมก็มีการประมาณการกันว่ากว่า
อืม อืม ค่ะ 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 อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะครับผมเพราะว่าเรื่องของการโอนเหล่านี้ใช่ไหมแทนที่จะให้เป็นเงินสดเปล่าๆเขียนใบอนุมาก็เป็นการยิงซะมันก็ค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับผมนะแล้วก็เข้าวัดตรงๆนะไม่ใช่เข้าใครต่อใครอะไรต่าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ่า ที่สำคัญก็คือเข้าระบบของสรรพากรด้วย
ๆใช่ใช่ก็เห็นเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับผม
โอกาสจะมาสวม คิว อาร์ อะไรก็ยากไปอีกไหมคะ หมายถึงว่า เพราะว่าเวลาเราโอนหรือสแกนบริจาคเราจะรู้ว่าไปที่ไหน
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็เงินมันก็จะหักจากบัญชีเราซึ่งมันก็สามารถเช็คกันตรงได้ใช่ไหมจะไปบอกว่าขอตัวเลขเยอะๆก็ก็เพื่อไปหักภาษีก็ก็ไม่ใช่แหละเพราะว่ามันก็ชัดเจนจะถวาย
อ่า อืม อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน บาทมันก็เห็นเงินหักจาก
อืม
ตัวบัญชีเรา หนึ่งพัน บาทเช่นกันครับผมครับ
ค่ะนะคะ ก็เรียกว่ามาช่วยแก้สถานการณ์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะ ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะดูโปร่งใสราบรื่นมากขึ้นนะคะ
ใช่ ครับ
Tourist DigiPay ถ้ามีสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
สามารถที่จะเอาสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นแลกเป็นเงินบาทแล้วก็ค่อยเอาไปช้อปปิ้งผ่าน e-money
ครับผม
ดึงดูดไหมคะ ดร.
ผมว่าก็น่าจะ
อีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องของ Tourist DigiPay เป็นแนวคิดที่รัฐบาลอยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในเมืองไทย
ครับ
เขาสามารถที่จะมี choice ในการช้อปปิ้ง คือถ้ามีสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
สามารถที่จะเอาสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นมาแลกเป็นเงินบาท
เงินบาทอืม
ผ่านผู้ประกอบการศูนย์ซื้อขาย
ใช่จะ exchange อืม
อ่าอ่าแล้วก็แลกเป็นเงินบาทแล้วก็ค่อยเอาไปช้อปปิ้งผ่าน e-money
ครับผม
ดึงดูดไหมคะ ดร.
ผมว่าก็น่าจะดึงดูดบ้างระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นทางอ้อมที่เพิ่มปริมาณเงินให้เข้าสู่ระบบเนอะนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยมีการคุยกันว่าแบบเออ
อืม อ่า
บางผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มจะรับเรื่องของการจ่ายโน่นจ่ายนี่เป็นในเรื่องของคริปโตใช่ไหมฮะเข้าใจว่ามีคอนโดมีปลาเผามีสุกี้อะไรตอนนั้นนะฮะแล้วก็หลังจากที่แบงก์ชาติคุมตรงนั้นไปผ่านทางฝั่งของกลตบังคับว่าห้ามใช้คริปโตเป็น
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ
means of payment คราวนี้เนี่ยในฝั่งของตัว
อืม
Tourist DigiPay อะไรต่างๆนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนขึ้นเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เข้าใจว่าจะจำกัดวงเงินในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่า
ค่ะ อะฮะ อะฮะ เป็นเป็น Sandbox อยู่ตอนนี้เนาะสำหรับพรอเจกต์นี้
เป็น sandbox เนอะเริ่มไตรมาสสี่ประมาณนี้ไหมถึงถึงปีหน้าหรืออะไรประมาณน่าจะเริ่มเป็นการที่จะทำให้เรื่องของสภาพคล่องมันลื่นไหลมากขึ้นแต่อย่างน้อยก็คือเอามาแลกที่รับเงินบาทก็น่าจะเป็น
ค่ะอา ค่ะ อืม ค่ะ
exchange ไทยเป็นหลักเนี่ย
ค่ะค่ะ
ข้อมูลมันก็เห็นชัดขึ้นว่าใครใช้ตัวคริปโตเคอเรนซี
อะฮะ อืม
แบบไหนนะครับผมแล้วก็เอามาด้วยมูลค่าเท่าไหร่คือภาพเนี้ยผมว่าค่อนข้างดีดีกว่าที่จะไปปิดเหมือนสมัยก่อนที่แบบไม่รับเลยไม่สนใจห้ามอะไรต่างๆแล้วก็
อืม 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 อืม
มันกลายเป็นว่าปิดกั้นแล้วก็เอาไอ้ตัวคริปโตเนี่ยมาเป็นเงินที่แบบในใต้ดินหน่อยๆเวลาโอนเราจะเห็นข่าวตอนที่มีปัญหาเรื่องของบอสต่างๆที่ที่มีปัญหาแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ อืมๆค่ะ
การโอนเงินหายออกไปแล้วแล้วจับไม่ได้เนี่ยเพราะไปปิดกั้นตรงนี้แบงก์ชาติรวมถึงตัวกระทรวงการคลังรวมถึงรัฐบาลเนี่ยควรที่จะเออเปิดอย่างน้อยคือเปิดให้รับรู้แหละว่าจะมาเป็นเงินบาทจะมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
stable coin อะไรเนี้ยต่อไปก็แล้วแต่แหละแต่ว่าเห็นชัดแล้วก็มีการ
ค่ะ
register ให้ชัดเจนอะไรต่างๆผมว่าอย่างนี้มันคุมได้มากกว่าครับ
อืม ค่ะแต่นั่นก็แปลว่าต้องมั่นใจว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยนักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่เขามีสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ
กันเยอะ เราถึงเปิดช่องทางนี้เพิ่มเป็นทางเลือก
อืม
ให้เขารู้สึกสะดวกมากขึ้น
ผมว่ามันก็เป็นแนวคิดฝ่ายการเมืองนะครับเชิงนโยบายว่าเรื่องของการใช้จ่ายเพิ่มปริมาณอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับว่าจริงๆจะดูตอนนี้กระแสในการใช้ตัวเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมาเป็น
อืมๆ ค่ะ ค่ะ
means of payment อะไรต่างๆมันก็ค่อยๆลดลงนะถ้าถ้าเทียบกับในช่วงแรกๆที่ดูแบบเออมันโปรมากแล้วภาครัฐตอนนั้นก็เรียกว่าพอรู้เรื่องก็คุมมาก
อืม อืม นั่นสิ ค่ะ อา ตอนนั้นเข้ม <chuckles>
พอตอน ตอนนั้นเข้มตอนนี้เริ่มผ่อนคลายในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ทำให้มันถูกต้องในช่องนี้ผมว่าก็ค่อนข้างถูกนะครับผมแต่ว่าก็คงต้องดูชัดเจนขึ้นเนอะเรื่องของการ
ค่ะ อืม ค่ะ
เค วาย ซี การระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันมันต้องค่อนข้างชัดเจนว่าเออเงินมาจากไหนอะไรแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับผมแต่ว่าก็เข้าใจว่าระบบของไทยก็ก็น่าจะดีในระดับหนึ่งนะครับผมทางกลต.แล้วก็ทางฝั่งของด้านแบงก์ชาติอะไรต่างๆเขาคงต้องดูแลอย่างชัดเจนในในจุดนี้ครับผมครับ
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมด้วยไหมคะ ระบบโครงสร้างอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัล คือ ณวันนี้มันต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็เตรียมความพร้อมมันถึงเกิดเป็น
ครับ
Sandbox ในโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวคงมาประเมินกันอีกทีหรือเปล่าว่ามัน
ใช่
work ไม่ work ยังไงเปิดได้มากแค่ไหน
อืมก็คง ใช่ใช่ก็คงต้องดูเพราะว่าอันนี้เราก็คุยกันในกระดาษหรือแนวแนวแนวคิดเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพจริงๆพอพอทำจริงๆมันก็คงต้องดูว่าเฮ้ยมันมันมีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนมันมีระบบมันมีปัญหาอะไรตรงไหนก็คงต้องค่อยๆแล้วก็เข้าไปแก้กันไปในจุดนั้นข้อดีก็คือมันก็จะทำให้เทคโนโลยีด้านนี้มันมีการพัฒนานะพอไปคุมเขาเขาก็ไม่พัฒนาคราวนี้แค่เนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
มันก็ชัดเจนขึ้นว่าเออนอกจากการโอนเงินซึ่งสมัยก่อนผมเข้าใจว่าก็จะเป็นระบบบาทเน็ตนะฮะก็โอนกันระหว่างธนาคารโอนกันอะไรเงี้ยคราวนี้พอมีคริปโตมีอะไรต่างๆมันเข้ามาด้วยมันก็อาจจะไป
ค่ะ อืม
ช่วยด้านนั้น แต่แน่นอนว่ามันก็จะไปเปิดเพิ่มขึ้นในเรื่องของตัวผู้ประกอบการที่จะมีการที่จะแปลงตัวเรื่องของคริปโตหรือว่า
อืม ค่ะ
digital asset เนี่ยมาเป็นเงินเนี่ย
ค่ะ
สามารถต้องต้องได้มากขึ้นนะฮะก็เรื่องของตัว
อะฮะ
custodian เรื่องของ
ค่ะ
exchange เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีมีคนที่ทำด้านนี้มากขึ้น
อืม
มันก็สนับสนุนธุรกิจด้านนี้ด้วยในตัวครับผมครับครับ
อืม ค่ะ อาเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศมีที่ไหนที่เขา เราก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะ
เออก็ยังไม่เคยเห็นชัดๆนะเออเขายกเว้นบางประเทศที่ที่ยอมรับเลยเอลซัลวาดอร์เข้าใจว่าใช่ไหมที่ที่
<chuckles> อาๆ ค่ะ ที่เขายอมรับแล้ว อาๆ ๆค่ะ
ในภาพนั้นก็เป็นแนวคิดใหม่นะที่น่าสนใจนะครับผมก็อาจจะมีบางประเทศที่เขาเริ่มมาพัฒนาด้านนี้ด้วยเช่นกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภาพในระยะต่อไปนะฮะผมค่อนข้างกังวล อย่างแรกก็คือเราเห็นสัญญาณในเรื่องของเศรษฐกิจที่ชะลอลงมากขึ้นในเดือนมิถุนาเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสสองนะซึ่งเป็นตัวเลขจริงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็เริ่มชะลอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คิว สอง เนี่ยเราเห็นดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมโตขึ้น
เพราะว่าส่งออกมันยังโตดีอืม
ถูกต้องเลย มันกลับมาโต สามสี่ quarter ก่อนเราไม่ได้ผลิตเรา run down inventory ระบายสินค้าคงคลังจนเกลี้ยงแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมันมี demand มากโตอย่างนี้ก็เลยเร่งผลิตใหม่รวมถึงเห็นการเร่งลงทุนด้วย และสุดท้ายก็คือเรื่องการท่องเที่ยวอย่างที่ได้เรียนไปฉะนั้น
อา อืม
สี่ห้า ปัจจัยเนี่ยเราเลยมองว่า
ค่ะ
คิว สี่ เนี่ยค่อนข้างแย่
สภาพัฒน์ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มุมมองก็ถ้าเป็นทั้งปีเนี่ยก็ดูดีขึ้น มองภาพแล้วเนี่ยดร.ประเมินครึ่งปีแรกจนมาครึ่งปีหลังเนี่ยมันมีอะไรที่ยังต้องกังวลหรือเปล่า แม้จะเริ่มเห็นการขยับประมาณการ แล้วก็ของหลายสำนักด้วย InnovestX ก็ก็มองดีขึ้น
ครับ ใช่ที่เราคุยกันคราวที่แล้วนะครับผมเรามองที่
อ่า ค่ะค่ะ
หนึ่งจุดแปด เราก็ยังยืนที่เท่านั้นนะครับผมถึงแม้ว่า
ค่ะ
คิว สอง เนี่ยออกมา สองจุดแปด ก็สูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดที่ สองจุดห้า นะครับแต่อาจจะต่ำกว่าที่เราคาดหน่อยนึงเราคาดประมาณ
ค่ะ
สาม สามจุดสองแถวๆนี้นะครับผมก็เรียกว่าน้อยกว่าที่เราคาดระดับหนึ่งคือผลของท่องเที่ยวมีผลเหมือนกันนะเพราะท่องเที่ยวจำนวนนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่หดตัวค่อนข้างเยอะนะครับผม
อือฮึอืม ค่ะ
หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทั้งจำนวนแล้วก็รายได้อะไรต่างๆก็เลยทำให้ภาคการท่องเที่ยวตัวโรงแรมอะไรเงี้ยโตต่ำโตประมาณ สองจุดหนึ่ง นะฮะจากเจ็ดจุดสอง
ค่ะ
ใน
โอ
ไตรมาสห้นึ่งนะครับผมก็เป็นตัวหลักแต่ถ้ามามองดูในแง่ของตัวการใช้จ่ายนะครับผมการบริโภคชะลอลงนะคือจริงๆถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นภาพของการที่
ค่ะ
soft landing อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเรามอง คิว สี่ โตประมาณ สามจุดสี่ สามจุดห้า เนี่ยนะครับผมแล้วก็ค่อยๆไหลมานะครับเป็น
ค่ะ อืม
สามจุดหนึ่ง ใน คิว หนึ่ง นะแล้วก็ คิว สอง อยู่ที่ สองจุดแปด เนี่ยมันคือมันมันชะลออยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ คิว สาม คิว สี่ เนี่ยเราคาดว่าจะ drop เลย
อะฮะ
คิว สาม เหลือหนึ่งนะฮะในมุมเรานะฮะคิว
ค่ะ
สี่ เป็นศูนย์
ค่ะ
แถวๆนั้น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมคือลงไปค่อนข้างเยอะเนี่ย
โอ้โฮ
point หลักคือ คิว สอง ที่ สองจุดแปด อย่างที่เรียนไปเนี่ยข้อดีก็คือเห็นเรื่องการบริโภคสินค้าคงทน
ค่ะ
รถยนต์รถยนต์นี่เริ่มขึ้นบ้างแต่ว่าพวกการบริโภคการ
ค่ะ
service การใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยน้อยลงเลย
อืม อืม
ก็สอดคล้องกับนักท่องเที่ยวที่น้อยลงด้วยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะครับผมนะแล้วก็การลงทุนเนี่ยเซอร์ไพรส์ว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะซึ่งก็ไม่ได้ประหลาดใจมากเพราะสาเหตุหนึ่งก็คือเราเห็นเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรมเริ่มฟื้นขึ้นมาทีหลังแต่อันเนี้ยผมค่อนข้างกังวล
น้อยลงค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา
คือ คิว สอง เนี่ยเราเห็นดัชนีการผลิตภาคอุตสาหกรรมโตขึ้นมา
เพราะว่าส่งออกมันยังโตดีอืม
ถูกต้องเลย มันกลับมาโตดีแล้วเรา สามสี่ quarter ก่อนเราไม่ได้ผลิต เรา run down inventory ระบายสินค้าคงคลังจนเกลี้ยงแล้ว
ค่ะ
แล้วพอมันมีdemand มากโตอย่างนี้ก็เลยเร่งผลิตใหม่ รวมถึงเห็นการเร่งลงทุนด้วย
อื
แต่ที่น่ากลัวคือไตรมาสสามไตรมาสสี่จนถึงต่อไปเนี่ยส่งออกจะแย่แล้ว
ม
เพราะว่าเรื่องของภาษีมันขึ้นมาจริงๆ
อา ภาษีขึ้น แล้วก็ซื้อกันไปเยอะ ตุนกันไปเยอะแล้วอา
ถูกต้อง คราวนี้เนี่ยผู้ผลิตเนี่ยซึ่งไปเร่งผลิตขึ้นมาอีกไปลงทุนเพิ่มเนี่ยจะทำยังไงอะ
อา
สินค้าเหลือบานแน่นอน พอเหลือบานเนี่ยมันก็จะต้องมาระบายอีก
อืม
พอการระบายสินค้าคงคลังไม่ผลิตใหม่ มันก็เป็นตัวลบ
ค่ะ
จี ดี พี นะ
อา
นะครับผมผมเลยกังวลว่าครึ่งปีหลังเนี่ยตัวเรื่องของ Inventory เนี่ยจะเป็นตัวที่ฉุด จี ดี พี เป็นหลักอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็แน่นอนในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างที่ได้เรียนไปนะก็ค่อนข้างชัดเจนขึ้นสภาพัฒน์เนี่ยปรับประมาณการนักท่องเที่ยวลงเลยนะฮะเหลือประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ
สามสิบสาม ล้านคนจากประมาณ
ค่ะ
สามสิบห้า สามสิบหก ล้านคนก่อนหน้านี้นะครับผมซึ่งเราก็เลยต้องต้องปรับเช่นเดียวกันนะเราก็ปรับมาเหลือประมาณ
ค่ะ อะฮะ อืม
สามสิบสามจุดแปด มั้งนะครับผมนะก็ก็เป็นภาพนั้นเรามองว่าภาพในระยะต่อไปนะฮะคำถามคุณอ๋อยเมื่อตอนต้นนะก็ค่อนข้างน่ากังวลอยู่
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ อย่างนะฮะ
อืม
อย่างแรกก็คือเราเห็นสัญญาณในเรื่องของเศรษฐกิจที่ชะลอลงมากขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับผมก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสสองนะซึ่งเป็นตัวเลขจริงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็เริ่มชะลอแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นตอนทำ จี ดี พี ก่อนตัวเลขจริงมาก็ยังชะล่าใจว่าแบบเออยังไม่น่าจะมีผลมากปรากฏมันมีผลมากคือ
อือฮึ อืม
เรามีโมเดลที่เรียกว่า จี ดี พี now เรา track เป็นรายเดือนได้
ค่ะ
แต่ว่ามันจะสวิงสวายหน่อย
ค่ะ
ตัวเลขถ้าใช้ตัวเลขเดือนหกมาเป็น จี ดี พี ทั้งปีเนี่ย
อืม
จี ดี พี เหลือแค่ หนึ่งจุดห้า นะ
อ
ไม่ใช่ สองจุดืแปด
ม
นะ
เดือนเดียว หมายถึง จีดีพี
เดือน
เดือนเดียว
เอ่อในเดือนในเดือนหกนะครับผมแล้วก็นี่แค่เดือนหกแล้วก็เดือนต่อไปเนี่ยจะชะลอลงมากขึ้นหรือเปล่าก็ก็เป็นความเสี่ยงก็อันนี้เป็นตัวแรกตัวที่สองคือเรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยความผันผวนทางการเงินจะมีมากขึ้น
อา ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาตลาดหุ้นเราไปได้ในระดับหนึ่งเรื่องของตัวภาพต่างๆดีได้จากเงินฟันฟลอเพราะว่าสงครามการค้าดูเหมือนไม่รุนแรงใช่ไหมแล้วก็หลายฝ่ายก็คาดว่าเฟดจะสามารถลดดอกเบี้ยได้แต่ถ้าสมมุติว่าเฟดลดดอกเบี้ยไม่ได้ซึ่งเราเห็นสัญญาณมากขึ้นเหมือนกันเงินเฟ้อมีความ
อืม ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
เสี่ยงที่จะขึ้นสูงขึ้นต่อเนื่องอะไรต่างๆนะครับผมก็ถ้าเฟดเขาไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะมีความผันผวนนะฮะค่าเงินบาทที่ดูแข็งๆเนี่ยอาจจะอ่อนกลับมาอ่อนลงอีกครั้งได้นะครับผมในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะไตรมาสสุดท้ายตัวนี้จะทำให้ความผันผวนมีมากขึ้นถึงแม้มันจะทำให้ในเรื่องของการส่งออกแปลงเป็นรูปเงินบาทดีขึ้น
อือฮึ อืม ค่ะ ดีขึ้นอีกอา
ก็ตามแต่ส่งออกมันจะแย่ลงนะฮะแล้วก็พอผันผวนมันก็ทำธุรกิจได้ยากขึ้นนะฮะประเด็นที่สามก็คือสินค้าคงคลังอย่างที่ได้เรียนไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สี่ก็คือเรื่องของภาคเกษตรเราเห็นตัวเลขภาคเกษตรเนี่ยค่อนข้างแย่มากโดยเฉพาะเรื่องของราคานะครับผมมีราคาสินค้าหลายตัวเลยจะข้าวยางหรือว่าสินค้าอื่นๆเนี่ยก็มีทิศทางที่ราคาลดลงมากตัวเรื่องของธัญพืชต่างๆข้าวโพดก็ลดลงค่อนข้างมากสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าดีมานด์ที่แย่ลงแล้วก็
อืม ค่ะ อืม อืม
บางฝ่ายก็มองว่าในเรื่องของความเสี่ยงของการที่สหรัฐไปทำในสงครามการค้าใช่ไหมทำให้ภาษีพวกเหล่านี้มันเหลือศูนย์ซึ่งข้อดีก็คือมันก็จะถูกลงมากขึ้นใช่ไหมคนสามารถซื้อได้มากขึ้นแต่มันกลายเป็นว่า
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
มันทำให้ตัวราคาโดยภาพรวมมันมันแย่ลงไปแล้วในตอนนี้นะครับผมก็เลยเป็นความเสี่ยงเพราะว่าถ้าราคาแย่ผลผลิตขายไม่ได้เยอะมากมันทำให้รายได้เกษตรกรลดลง
อา ค่ะ อืม ก็น้อยลงอา
ก็จะไปทำให้การบริโภคก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกนะครับผมและสุดท้ายก็คือเรื่องการท่องเที่ยวอย่างที่ได้เรียนไปฉะนั้น
ค่ะ อา อืม
สี่ห้า ปัจจัยเนี่ยเราเลยมองว่า
ค่ะ
คิว สี่ เนี่ยค่อนข้างแย่
ค่ะ
อาจจะไม่โตนะอย่างที่ได้เรียนไป ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ตัวที่จะเป็นตัวหักลบมากๆก็คือเรื่องของ Export นะครับผมนะครับผม
อะฮะ ค่ะ ก็รั้งท้ายอาเซียนอีกเหมือนเดิม <chuckles> ใช่ไหมคะ
<laughs>
ถ้าเทียบกันแล้วครึ่งปีผ่านไป เทียบกันในอาเซียนเศรษฐกิจไทยก็รั้งท้ายอีก
ครับ
ทำไมของคนอื่น หรือจริงๆชะลอลงหมด
ก็น่าจะชะลอหมดแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะชะลอกว่าชาวบ้านเขาอันนี้ก็เป็นเป็นหลักเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทั้งความเสี่ยงสังคมสูงวัย
อืม ค่ะ
point หลักก็คือเรื่องของค่าเงินนะครับผมเพราะว่านโยบายการเงินจะตึงตัวไม่ตึงตัวในที่สุดถ้าเทียบกับที่อื่นๆเนี่ยในที่สุดมันสะท้อนมาสู่ค่าเงินถ้าค่าเงินเรายังแข็งอยู่ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วก็อย่างที่เคยได้เรียนไปค่าเงินที่เทียบกับคู่ค้าคู่แข่งทุกสกุลเราแข็งกว่าชาวบ้านก็
อืม อืม อือฮึ ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับผมมันก็เลยทำให้เนี่ยภาพมันตึงตัวอยู่ในภาคการเงินส่วนภาคการคลังก็เรื่องของความเสี่ยงในเรื่องการเมืองที่มีมากขึ้นนะจะปรับอะไรยังไงอะไรต่างๆแล้วก็เห็นการเบิกจ่ายงบลงทุนก็ค่อนข้างน้อย
อืม ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทั้งที่ควรจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ใกล้ตัวเรื่องของปีงบประมาณแล้วในเดือนกันยาแล้วเนี่ยใช่ไหมก็ยังยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผมแล้วก็ยิ่งถ้ามีการเมืองเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่จะมาคุมข้าราชการให้มีการทำโครงการให้ขับเคลื่อนมีโครงการเบิกจ่ายมีอะไรต่างๆมันก็
ขับเคลื่อนอืม อืม
มันก็ไม่มีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็นความเสี่ยงที่ทำให้เศรษฐกิจไทยก็โตต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านครับผม
ค่ะ ค่ะ